ที่พ่อถ่ายตอนนั้นไง
โอ
ป้าคือจอยมันเนี่ย
้ กิน
ต้องเปลี่ยนชื่อแล้ว
กินหญ้าดี
ชื่อสาวและชื่อกำไรนะ
จ่อยน้องจ่อย
เออมันหน้าตาเหมือนกันเนาะ
จ่อยกับกำไร
แต่ผิวมันสวยดีนะ
เออแม่วันสวย
ตัวแม่
มีเพื่อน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 อา
อืมตัวหุ่นเอ กำไรอยู่ดิ
อะไร
แม่ลูกแม่ลูกครับแม่ลูก แม่ลูกเลยนี่นี่กำไร กำไร
แต่มัน
ตัวนี้ น้องจ่อยกับกำไร
เจ้าเปิดเปิดเป็นการ
แต่เป็นขาวแต่มันถอนนี่
นี่ครับ
ราคาเจ็ดหมื่น
ครูหมานฟาร์ม
ตัวเดียว
แต่มันสวยดิ
สองตัวครับ น้องจอยนี่น้องจอยนี่ผสมพันธุ์แล้ว ตัวนี้ลูกครับสองตัว
วัวสีส้ม
ดูสิ
ที่เขาเรียกวัวสีส้ม
ครูหมานฟาร์มครับ มีคอก
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ แรกๆนะ
มันกินยาบ่เลือกเนาะกินกินยาบ่เลือก
พัน
ยาดีอ่ะ
อืม
กินบ่เลือกไอ้นกกินยา
พันเหา
กินยาเก่งแง่ง
พันเหาดูแลอยู่
ปล่อยหน้าบ้าน ยาหมดเลยยาเยอะเลย
อืม
เนี่ยฝั่งฝั่งนู้นเขาจะเป็นที่นอนนะ
กินหญ้าเก่งเนาะ
แต่แต่ของของอานี่มีมีแต่ขี้
เขาเขารวมฮิต
อืม
รวมกันหมดเลย
ตรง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 
ไม่ไหวของกระเปียกนี่
เอ่อของของกระเปียกตรงควายนี่โอ้โห
เออพุ่น
อืม
พุ่นมองนอนพุ่นอยู่ทั้งพุ่น
เออนี่ก็มีที่นอนใส่สวย
ที่กิน
อืม ตัวใหญ่ได้อ้วนหน่อยๆเนาะ
ในมันท้องอยู่
มันท้องเนาะ อืม
เนี่ยฝั่งนี้เขาขี้นะฝั่งนี้เขานอน
เออเห็นไหมเท้าก็ทำเป็นสัดส่วน
เจ้าเจ้าลองจับยาแล้วกอดกอดกัน
ตัว ไม่ให้จับ
ยังดอก
จับได้
จับได้
เจ้าเจ้าเจ้าลองจับตัวตัวนั้น
เจ้าตัวนั้นได้บ่เป็นหยัง
เออลองจับไว้ไง จับหัวเออเออนั่นแหละเออ
โอ้ ทำไมมันเนียนจัง อะไร
อืม กินเก่งเนาะ
เอ้ยกินยาเก่ง
กินเก่ง
หมาหมา
ทั้งแม่ทั้งกินบ่ผิดได้กิน อืม ไม่ได้
อืม
ไอ้สองทำไมเคยเห็น
ขายทั้งหอยไม่ได้
อ้าวเหรอ
ที่หอยก็เดี๋ยวไปขายก็สิตกไปขาย
ตาเขามีแบบ เหมือนบล็อกตา
อืมนี่ก็มี
มันก็เขียน
ข้างในก็มีวัวข้างใน
ว่าผู้ใดหา
นั่นล่ะข้อนั่นล่ะเพิ่นมัก
อืม
เพิ่นมักแน่น
ขอกขอกผู้ใดจัง
เออข้อนั้นของลุงบุญ
มีหุ่นบ่
ดีมากเขานุ่มมากเลย โอ้ไม่จับเลยอะ
เออ
อืม
ใกล้ใกล้กิน
โอ้ดูกินกินแบบอร่อยอร่อยอะ
เออ เออโอ้
<laughs> กินเก่ง ชุดนี้ซื้อมาใหม่บ่นี่
เนี่ยชุดชุดที่ซื้อมาก่อนที่ขายงวดนั้นซื้อซื้อมาก่อน
แม่กับลูกตัวเท่ากัน
โอ้
ก็เลยจงงวดนี้ไว้นะ
อ๋อ
ขายงวดนั้น
เก่งนะเราอ่ะโอ้
โอ้ยสบาย
โอ้โหกินเก่ง
คือมันคายออกมา
ใช่ไหมมันยาวไง
เออมันสะบัดไง ก็เหมือนเราสูดเส้นนี่
นี่นะ
พูดน่ะพูดน่ะเออ
นี่ เหมือนเราดึงเส้นมาม่า
ไอ้เขาหยอกหยอกว่ะ
เออ
กินเก่งกำไรครับ
เดี๋ยว
กำไรกับจอยดิ แม่ซื้อจอย
ต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว
แม่ซื้อจอยไอ้
ไม่สวยแล้ว
ลูก ลูกซื้อกำไร
เอาเปียที่ห้องอีจอยอีจอยก็ได้ห้องอีจอยมาเลย แต่มันออกลูกมันจอยเด้
อ๋อมันจอย
ว่ามันมันว่ามามาถ่อง
ป้อนป้อนนี่เออลองป้อน
มาถ่องอยู่ที่มันดวง
เออ
อืม
ต้องให้เขาไปปลายอ่ะ
เขามีคำเยอะอยู่
ป้อนป้อนเนี่ย
ไม่ก่อน
เหมือนเหมือนให้ให้หารอ่ะ
เพราะว่า หญ้า